เนื้อได้มาเยอะมากๆเพราะเราสั่งทุกอย่างที่น่ากินร้อนจริง
ร้อนมาก
ร้อนมากต้องอีแย่เพิ่งกินนะร้อนมาก
ก้อนใหญ่มาก เข้มข้น อร่อยมากดี
รสชาติเหมือนเวลาแบบว่ายน้ำอ่ะเหมือนแบบมีความคลอรีนแปลก
บีฟโอมาคาเสะจองยากมากๆโอ้ โอ้ พี่ออมตอนนี้เราอยู่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่ในร้านปิ้งย่างซึ่งเป็นปิ้งย่างสายพานนะคะคือกินระหว่างทางที่เราจะเข้าโตเกียวก็จะเป็นร้านประมาณนี้เขาก็จะให้สั่งเป็นสายพานมีหมูกับเนื้อเป็นปิ้งย่างเรามาถึงตอนนี้เนี่ย บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะคะคือเริ่มหิวแล้วกับนม1 ขวดแต่เราไม่เคยกินร้านนี้นะออมเนาะ
ไม่เคยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงหยิบได้เลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยให้เราได้กด นี่ ข้างบน มาแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเนื้อได้มาเยอะมากๆเพราะเราสั่งทุกอย่างที่น่ากินเดี๋ยวผมย่างให้เองแกใส่เข้ามาให้หมดเลยจ้ะเราจะได้แบ่งกันแล้วดูอันนี้ A5 ดูดีมาก Oh my god มาแล้วมาแล้วอะไรจะมาจากข้างล่างผักมา ผักกับเนื้อมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเอิญกับเอวาร้านนี้
อร่อยคือชอบที่มันแบบแปลกใหม่เพราะอ่ะพูดจริงๆเคยกินแบบมีซูชิสายพานแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เป็นปิ้งย่างสายพานใช่แล้วก็อร่อยคือส่วนตัวเอวาชอบแบบไม่ต้องเป็น A3 A5 ชอบแบบเนื้อที่ไม่มัน
ที่ไม่มันที่ไม่ติดมันเอาง่าย
ใช่แล้วรู้สึกว่าที่นี่อ่ะพูดจริงๆอาจากใจน้ำจิ้มอร่อยมากแล้วมันก็สะดวกสบายเพราะเขามาให้แบบทีเดียวไม่ต้องให้พนักงานเดินมาอย่างนี้ไม่ต้องคอยเรียกก็คือมาทีเดียวแล้วก็รวดเร็ว
นี่นะคะเนื้อคือแบบอร่อยมากเดี๋ยวจะจิ้มไข่
เป็นอะไร ฉันเป็นโชว์ โอ้ยพี่อ๋อมเป็นคนที่กินน่ากินมากเลยนะ แต่อิ่มไปแล้วนะแต่แบบที่นี่อร่อยจริง
A5 ใส่เนื้อดีมาก ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโต๊ะเราผู้หญิง5คนวัยรุ่นแบบผอมๆเอวบางร่างน้อยอายุ23 24แต่ว่าทานไป 52จานส่วนโต๊ะของแม่นะคะพี่ออมนั่นแหละคือแก๊งกินหมูพ่อกินหมูคนเดียวไปทั้งหมดก็คือ56จานนะคะส่วนโต๊ะอากง51จานโต๊ะอาอ้อ54 จานถือว่าเราทำได้ดีมาก
เออ เออ ก็คือ กินจนร้านเขาปิดร้านเลยหลังจากนี้แบบโอเคหมดแล้ว
เหลือแต่โต๊ะเรานะคะตอนนี้ขนมที่สั่งมาไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตลาวาเอยหรือว่า
ฮันนี่โช
honey toast เอยแล้วก็ไอศครีมแล้วก็วาราบิโมจิมาทานกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านหน้านะคะว่าโตเกียวเราจะพาไปทานอะไรบ้างค่ะ
เรามาซื้อช็อกโกแลตฟองดูนะคะซึ่ง1ชิ้นเนี่ยทั้งหมด300เยนเราซื้อไปทั้งหมด2ชิ้นเพราะชิ้นค่อนข้างเล็กแล้วร้านคือกลิ่นหอมมากแกหอมแบบหอมกลิ่นช็อกโกแลตแบบตลบอบอวนเนี่ยเราจะมาเอากันรอไป5นาที
หอมจริงหอมมากคือถ้าแบบได้กลิ่นเนี่ยให้คนทุกคนได้กลิ่นด้วยนะคือมันแบบ
ออกมาแล้วมันออกมา
oh my god So good. ว้าวพี่อมหยิบมาอันอุ้ยร้อนๆเลยอ่ะอุ้ยดีมากเลยอ่ะแม่กินค่ะ
แม่หนูขอกินด้วยดี
ก็ยังเอามาฉันถือให้ฉันถือให้ไม่ร้อนขนาดนั้นฉันถือให้อ่ะแม่กิน
ฉันไม่ถือฉันกินอย่างเดียว
ดูดีมากเป็นไง
อร่อยมันไม่เห็นอร่อยอ่ะ
เออเยิ้มเยิ้
โอ้ my god โคตรหอม
ร้อนแม่เป่าด้วยร้อนมากเป่าด้วยน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเลยเหรอ
เป็นไงมากแบบจะตาย
อร่อยมากแบบจะตายชิมป่ะ
แม่ไม่รีวิว
ฉันถือให้ฉันจะไม่ร้อน
ดูโดนน้ำ
เป็นไง
เข้มข้น อร่อยมากดี
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอิชิงโกะ เคยมาทานที่นี่แล้วรอบนึงแต่นั่งข้างล่างวันนี้ได้เป็นห้อง private เพราะว่าข้างล่างเต็มนะคะ สิ่งที่ต้องจองก่อนก็คือเป่าฮื้อแมงกะพรุนแต่ว่าพวกเราสั่งเป่าฮื้อมาที่หนึ่งนอกนั้นเราก็สั่งเองพวก lobster พวกเป็ดปักกิ่งอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะอาหารทั้งหมด
ตัวเล็ก
นี่นะคะก็เป็น lobster กี่ตัวนะแม่สั่งมา
สอง
สองตัวถือว่าเยอะอยู่เพราะว่าเอวาจะกินแต่มันเป็น lobster ทอดมันไม่ใช่แบบ lobster นึ่งอะไรอย่างงี้เอามาทอดแล้วก็เหมือนราดซอสแบบเปรี้ยวหวาน
ดูการคีบตะเกียบใครทำได้นะ
คนจีนร้องไห้
อ่ะเอวาเอวากินก่อนเดี๋ยวเอวากลับก่อนนะคะใส่ชุดชาวนากาเพราะต้องไปอังกฤษต่อ
เอวากิน
เป็นไงบ้างคะ
ร้อนกรอบๆหวานๆกินแบบผักเปรี้ยวหวาน
อ๋อผักเปรี้ยวหวานเอวาเป็นไงคะ
รสชาติเหมือนเวลาแบบว่ายน้ำอะ
เกี่ยวอะไรวะ
เหมือนแบบมีความคลอรีนแปลก
กินคลอรีนออก
ความใหญ่ของเป็ดนะคะ เมื่อเทียบกับมือแล้วมือนั้นเล็กกระจิ้วไปเลย เป็ดปักกิ่งเขาห่อมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยดูคนนี้ค่ะกินหัว lobster อยู่ค่ะ
ไม่มีเนื้อแค่สนุก
ตอนนี้นะคะอยู่ในร้านกาแฟที่น้องที่เรียนที่ญี่ปุ่น รวมถึงคนญี่ปุ่นแล้วก็ทุกคนที่เป็นคอกาแฟต้องมาร้านนี้นะคะ ซึ่งเขามีเมล็ดคั่วกาแฟเยอะมากๆ แล้วเมล็ดคั่วของเขาเนี่ยก็ส่งให้คาเฟ่หลาย ๆ ที่ในโตเกียวนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทานลาเต้นะคะ ที่เด่นๆก็คือจะเป็นกาแฟดริปกับลาเต้นะเดี๋ยวมาดูกันแต่คือตอนนี้หอมมากแล้วร้านเล็กมีทั้งหมด2สาขาแต่วันนี้เรามาที่กินซ่าใกล้ๆโรงแรมค่ะ หอมมากอยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะ ตอนนี้นะคะมาทานโอมาคาเสะนะคะ ชื่อร้านว่าซูชิวาโคนนะคะ หรือว่าเป็นเหมือนแบบซูชิ soul นั่นเองเหมือนจิตวิญญาณอะไรประมาณเนี้ยป่ะอิงเก้ใช่ไหมวันนี้เราทานเป็นมื้อใหญ่เลยก็คือ 33,000 เยนนะคะ มากับอุโนอิงเก้แล้วก็เอิญเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรแล้วก็มิชลิน1ดาวใช่ไหมใช่ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะหิวมากนี่เมนูทั้งหมด Say hi Inge and Earn together ค่ะคำแรกมาแล้วนะคะ เป็นมากิก่อนเลย ปกติที่อื่นอะมากิจะมาตอนจบ แต่อันนี้มาอันแรก อูนิอันนี้จะเป็นแบบ creamy นะคะ ส่วนอูนิในซูชิจะเป็นแบบ sweet เป็นไงบ้างคะ
อร่อยสาหร่ายหอม
มีคนกินโชว์
ยังไม่ได้กิน
เขาบอกว่าอันนี้ร้อนมากนะคะคุณเอิญจะกิน
เขาบอกว่า ร้อนมากแล้วคุณเอิญจะกินเข้าไปแล้วนะคะเมื่อกี้
อันนี้เป็นไข่ตุ๋นแล้วก็ปูขนนะคะ
แต่ร้อนจริงเหมือนเห็นควันเลยนะ
ใช่ไงระวัง
เฮ้ยร้อนจริง
ร้อนมาก
ร้อนมากต้องอิงเก้อย่าเพิ่งกินนะร้อนมากแค่เอาลิ้นแตะเอ้ยคุณต้องกินเข้าไปแล้วไม่ร้อนหรอร้อน
คำที่สองนะคะจะบอกว่าที่นี่ให้ปลาชิ้นใหญ่มากดูดิไม่มีที่ไหนให้เยอะขนาดนี้
เออใหญ่มากอ่ะกินยังไงวะเนี่ย
ครึ่งทางแล้วนะคะคำนี้จะเป็น fatty tuna ที่อยู่ระหว่างโอโทโร่กับชูโทโร่อีกทีหนึ่งคำใหญ่มาก ใหญ่มากมาก เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับโอมาคาเสะจะบอกว่าอิ่มมากๆแล้วก็คุ้มค่าไม่เคยกินที่ไหนแล้วให้ปลาชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนคือแบบใหญ่แทบจะเคี้ยวแบบเต็มปากเต็มคำมากที่อื่นจะแบบเล็กกว่านี้แบบ1 ส่วน 3แต่ว่าอันนี้คุ้มมากๆมี2สาขาที่ Four Seasons เกียวโตกับที่นี่คือ Peninsula โตเกียวนะคะแนะนำเลยรวมถึงกาแฟร้านเมื่อเช้าด้วยที่ผมไปมาดีมากเป็นกลิ่นเมล็ดกาแฟที่แบบหอมไม่เหมือนที่อื่นที่เคยทานเหมือนกันถ้าคอกาแฟก็ควรที่จะมาทานเหมือนกันนะคะ ถึงแล้วนะคะเทมปุระร้านลุงถึงแล้วกองร้านนี้นะคะ พี่ออมเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะกินถึงชิ้นที่6แล้ว
ร้านเดิมนะคะร้านนี้อากงก็เคยมากินแล้วเราเคยกินมาทั้งกินทั้งบ้านเลย ว้าวมาอย่างนี้เลยนะคะ แค่แรกคุณลุงก็จะมาเสิร์ฟเองเลยมาเป็นเซต
มาต่อแถวรอกินอิชิรันราเมงนะคะตอน 3:30 พี่หิวไหม
ก็โอเคครับ
มากินอิชิรันนะคะ 3:30 มีแถวแล้วอ่ะ คือแบบว่าอยากกินมากต้องได้กินนะแกอยู่สาขาชิบูย่านะคะตอนนี้เขาบอกว่ารอประมาณ40 นาทีนะคะแต่คิดว่าไม่น่าเกินอ่ะแล้วหลังจากนี้จะไปกินขนมต่อที่ผิดชอบเป็นสตรอเบอรี่พาเฟ่ รอคิว ตู้ให้กดสั่งตรงนี้ได้คิวแล้วดีใจไหม สักทีเหอะนั่งเบอร์15กับ16นะคะมาแล้ว กินหมดไม่เหลืออะไรเลย หมดแล้วไม่เหลืออะไร อร่อยไหมอร่อยสุดเลยในทุกมือไหม
อร่อยทุกมื้ออร่อยหมดครับรวมถึงมื้อนี้ด้วย
<laughs> ร้านนี้เป็นร้านที่ผิดอยากมามาก มากินต่อเลย เป็นร้านที่พูดถึงตลอด เป็นขนมแบบนี้
ใช่แล้ว
พาเฟ่ชื่อนิชิมูระ พาเฟ่ฟรุตกินสตรอเบอรี่ไง
นี่เรากินอะไรวะ ตัวไหนมันมีสตรอเบอรี่หลายตัว
ของโปรดแกนะคะ อันนี้ที่ผิดชอบคืออันนี้เลยนะคะ ราคา4สตรอเบอรี่เนี่ย ราคาอยู่ที่เท่านี้นะคะ ทุกคน อร่อยมากๆ ผิดกินได้คนเดียว
ไม่ใช่อันนี้ใช่ป่ะ
อร่อยปะ
อร่อยเหมือนเดิมไหม
กินหมดปะคนเดียว
หมด
พี่จะกินคนเดียวหมดถ้วยนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะทานข้าวเย็นแล้ว 6:30ที่กินซ่านะ อยู่ชื่อว่าร้านซากุโระเป็นร้านชาบูสุกี้ที่เรามากินประจำอยู่แล้ว
ใช่เป็นร้านชาบู ถูกต้องค่ะ แล้วก็เป็นร้านที่ออมชอบมากๆเนื่องจากว่าปกติบางร้านจะไม่มีเนื้อหมูใช่ปะแต่ร้านเนี้ยเขามีหมูแล้วหมูก็สามารถกินเป็นสุกี้ได้ด้วยหรือเลือกเป็นน้ำชาบูได้ด้วย แต่จะบอกว่าตอนนี้ฉันอิ่มมากเพราะฉันไปกินราเมงอิชิรันมาฉันไปกินขนมต่อถ่ายมาสิจ๊ะ
อิชิรัน ได้ถ่ายมาหรือเปล่า เดี๋ยวแทรกให้ดู
เหนื่อยมากยืนรอ40 นาทีสู้มากพี่บอกว่าเป็นมื้อที่อร่อยที่สุด
แล้วก็ขนมมันจะบอกว่านิชิมุระคือร้านโปรดมากที่มาทุกครั้งต้องมาแต่คิดว่าครั้งนี้อาจจะไม่ได้แวะไปชิบูย่าดูอีกทีนึงแต่พี่อมก็ไปกินเผื่อมาแล้วเผื่อเพื่อนๆเรียบร้อยเอาเหรอ
ไปกินแต่ว่าคนไทยเยอะอยู่เข้าไปได้ยินภาษาไทยเยอะเป็น
แล้วเดี๋ยวเข้าไปกินกันค่ะหิวมากตอนนี้อมหิวอมสั่งเนื้อ A5 ไว้เจ๊ทำอะไรอ่ะอ้าว เอาเจ๊ Touch to open Hello ก็คือได้เป็นห้องส่วนตัวเลยนะคะท่านหิวไหมคะ หิวไหมคะ หิวแล้วอามาหิวไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs> ว้าวเนื้อที่เราจะกินนะคะ ก้อนใหญ่มาก อันนี้เป็น appetizer เต้าหู้แล้วก็อันนี้จะเป็นมะเขือเทศนะคะที่ปอกเปลือกมาแล้วอันนี้เนื้ออะไร
สุกี้เนื้อวากิว A5
เฮล หิว
อากงกินเนื้อได้ด้วยนะ
Starter ก็คือเต้าหู้แล้วก็มะเขือเทศที่เขาปอกเปลือกให้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวของเนื้อ A5 นะคะ แล้วก็จิ้มกับไข่เป็นซอสสุกี้ ส่วนแม่พี่ออมเขาทานเป็นหมูเนาะ ดูดีมาก ปกติแล้วอะถ้านั่งข้างบนนะคะ จะเป็นหม้อใครหม้อมัน แต่ด้วยความที่บ้านเราครอบครัวใหญ่ ก็เลยนั่งรวมกันหมดเลย ก็เลยจะเป็นหม้อกลางนั่นเอง นี่ ชุบไข่แน่นๆเน้นๆหนึ่งสองสาม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่นี่สี่ครับ
เดี๋ยวจะมารีวิวข้าวแกงกะหรี่ อันนี้เราสั่งเป็นข้าวแกงกะหรี่ไก่2จาน แล้วก็มีไก่
มีไก่แยกด้วย แล้วเขาก็ให้แป้งกับข้าวมาสองอย่าง
แล้วก็ให้แป้งกับข้าวมาราคาอยู่ 600 บาท โอเคปะ รสชาติแกงกะหรี่แบบเข้มข้นมาก ไม่เผ็ดจนเกินไปด้วย
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านนากาฮาระนะคะ เป็น beef โอมาคาเสะคือเขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จองยากมากๆ ร้านก็คือมีไม่กี่โต๊ะแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์นะ อันนี้ก็คือเป็นจานแรก แล้วก็มียูเกะเนื้อนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาทำให้หมดเลยนี่ เดี๋ยวรอดูเลยนะคะ
ดูหน้าคนฟินมาก
ดูหน้าคนฟินคือแบบ
เต้นไปด้วยครับ
คือเขาทำให้เลยนะพวกนี้เป็นโอมาคาเสะนะคะ คำแรกเราจะบีบ มะนาวอีกคำหนึ่งเราจะไม่บีบ
อีกคำหนึ่งไม่บีบ
อ่ะชนกัน
ฉันบีบทั้งคู่ไปแล้ว
โอ้ใช่โอ้ใช่ เนื้อยังดิ้นอยู่ กรอบมาก หนึบมาก
ดีมาก
ดีมาก อร่อย
แต่ละส่วนก็จะมีพี่ๆคนละคนมาทำให้เลยนะคะ
อร่อยจนยิ่งกินยิ่งหิว
ทำไมนะอุโน่
อร่อยจนยิ่งกินยิ่งหิว
อันนี้คือใต้ลิ้นนะคะ อันแรกที่หนาๆเนี่ยคือลิ้นปกติและอันเมื่อกี้ก็คือปลายลิ้น โอ้โห เป็นไงบ้างคะเอิญกับอุโน่
ชอบทุกอันเพราะว่าละลายในปากหมดเลยนะคะ ต้องมาสำหรับสายเนื้อมี
จริงมี lover
ไม่รู้ราคาแพงปะ
ไม่รู้เลย กินอย่างเดียวเลย
โอมิกิว
Yeah.
นี่เสร็จแล้วอย่างเร็ว
กินหมดไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะกำลังจะมากินอีกชิ้นหนึ่งเขาก็จะบอกวิธีตลอดนะว่าต้องกินยังไงเขาจะแยกให้ทุกคำเลยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนแบบใต้แขนวัว feel ประมาณนั้นอะที่มันแบบเด้งๆดึงๆ แต่อันนี้จะมีความ chewy นิดนึง แต่ไม่ได้เหนียวแบบเคี้ยวไม่ออกนะ คือมันแบบโอเค คือแค่ต้องเคี้ยวนิดนึงแล้วก็ไม่มัน
อร่อยอร่อย
อย่าอย่าอย่า
ขโมย
ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวตกนะหยิบ
ไม่อร่อยจริง
หลังจากที่เนื้อ9ส่วนแล้วนะคะ ก็จะมี beef sandwich มีข้าวแล้วก็มีหมี่เย็นด้วย คือดูสี คำใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กินแล้วเอามา
จุยซี่มาก
ดีมาก
ดีมาก อันนี้สามารถสั่งเพิ่มได้ตอนจบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น beef bowl หรือว่าจะเป็นหมี่เย็น อันนี้ก็คือฟินมากกินอย่างต่อเนื่อง อันนี้บอกว่าขอเยอะๆหน่อยครับก็เลยได้มาเยอะเลย วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราอยู่ในญี่ปุ่นในทริปนี้ ซึ่งเรากลับมาร้านกาแฟร้านโปรดคือแบบปกติไม่ได้ค่อยได้กินกาแฟเท่าไหร่ แต่ว่านานๆทีถ้าเจอร้านที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องกินอ่ะ ก็จะมา แล้วคือเขามี2สาขาคือครั้งก่อนกินที่กินซ่า วันนี้มาอีกสาขาหนึ่งที่ไหนไม่แน่ใจแต่ลอง search ดูนั่งแท็กซี่มาจากโรงแรมแค่5 นาที
ประมาณ
5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแล้วเป็นลูกค้าคนที่3แล้วนะจ๊ะคนมาต่อคิวด้วยเราต้องรีบไปต่อคิวแล้ว และเดี๋ยวจะมากินกาแฟกันทุกคนฟินมากนะร้านนี้ แต่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเล็กๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดปลาซูกิจินะคนเยอะมากๆโดยเฉพาะคนไทยนะคะ วันนี้เรามาทานร้านอะไรก็ไม่รู้เนอะพี่ออมมาแค่เดินมา
ใช่เราเดินมาแล้วเห็นคนน้อยแล้วก็เข้าเลยเพราะเราแบบไม่อยากรอนานเนี่ยเราไปที่อื่นต่อนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายแล้วก่อนที่จะบินกลับไปที่กรุงเทพของเราAomOam Channel
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด sub หวังว่าทุกคนจะดูคลิปนี้รู้เรื่องนะคะเพราะว่าถ่ายแล้วเอาไปแปะแบบช่วยกันถ่ายแบบเต็มที่มากๆนะคะฝากมาเม้นต์กันเยอะๆนะคะว่าสนุกไหม
ใช่ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เขานั่งยิ้มอยู่ นั่งยิ้มอยู่คนเดียว
นั่งยิ้มคนเดียวถ่ายเซลฟี่